เรามีบท กันใครเริ่มก่อนนะแบบว่า ความรู้เรื่องน้ำของเราในวันนี้คุณครูชีวะ
ฉันจ้า
เรื่อง
ส่งจริง
ก็น้ำก็น้ำคืออะไร
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อยาก
<laughs> น้ำคืออะไรไม่ใช่ว่าบอกว่าน้ำก็คือน้ำไม่เอา
ไม่ใช่อย่างนั้น
มีหัวข้ออะไรบ้างใช่ไหม
เออมันเยอะอยู่นะที่แบบว่ามิวบอกเมื่อกี้โอ้ยโปรไฟล์น่ารักมากกระต่าย
ไม่
เจ็ดเวอร์
เฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักกว่าของแมงปออีก
อ้าว
บุลลี่อะ
น้ำก็ตังอ่ะ
ทรัพยากรน้ำกันเนาะเพราะมันก็เป็นหัวข้อหลักจะไม่ทำงานส่งครูก็ไม่ได้จะถึง deadline แล้วเพิ่งมาทำวันอังคารเนี่ย ซึ่ง
จบแล้ว
หัวข้อแรกมันก็คือไม่ใช่หัวข้อแรกสิหัวข้อใหญ่มันคือทรัพยากรน้ำใครเป็นคนพูดนะแพนเค้กใช่ไหม
น้ำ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 
โอเค เธอได้ค่าตัวมาเท่าไหร่เธอพูดเท่านั้นอย่าเยอะมันตัดคลิปเหนื่อยอ่ะโอเคทรัพยากรน้ำคืออะไรนะคุณนา
อะ
อ่าคือน้ำคืออะไรคะทุกคนไหนลองตอบน้ำคืออะไร
น้ำกินน้ำกิน
water
Water water.
Water water
อบโอวอเออร์
ไม่ได้สาระอะไรเลยน้ำคือทรัพยากรธรรมชาติที่ไม่มีวันหมดไปใช่ไหมที่เราเคยเรียนกันในเรื่องแบบว่าวัฏจักรของน้ำอะไรอย่างนี้แต่หัวข้อวันนี้มันไม่ใช่ว่าน้ำคืออะไรแต่มันคือทรัพยากรน้ำ แล้วถามว่าทรัพยากรน้ำคืออะไรมันก็คือแบบว่าแหล่งน้ำที่เราเอามาใช้ประโยชน์กันแบบ น้ำฝน น้ำในแม่น้ำลำธารน้ำประปาอะไรเงี้ยก็เป็นทรัพยากรน้ำเหมือนกันมันจะประมาณนี้
น้ำประปาไทยกินได้ไหม
ไม่ได้จ้ากินแล้วตายเด้อ
ทำไมเนาะ
โอเคต่อไปก็เป็นคิวของฉันแล้วที่ฉันต้องพูดต่อเป็นหัวข้อรองลงมาซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เกิดจากทรัพยากรน้ำซึ่งก็คือปัญหาที่เกิดจากการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างที่แพนเค้กได้พูดไปตอนแรกเนี่ยทรัพยากรน้ำเนี่ยมันก็ถูกนำไปใช้ในหลายๆทางไม่ว่าจะเป็นการดื่มการกินการใช้อาบการนำไปปลูกป่าปลูกต้นไม้ด้านการเกษตรอุตสาหกรรมการคมนาคมหรือแม้แต่เอาไปทำเป็นแหล่งในการผลิตพลังงานไฟฟ้าแต่ว่าน้ำที่ผ่านการใช้มาแล้วเนี่ยเมื่อปล่อยลงสู่แหล่งน้ำเนี่ยอาจทำให้แหล่งน้ำนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนตอบสิถ้ามันผ่านการใช้
สกปรกค่ะ
เน่าหรือเปล่าสกปรก
แล้ว โอ้ย
ง่ายมาก
เออ
ง่ายจังอะถามอะไรง่ายๆน้ำที่มันผ่านการใช้มาแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้ผ่านการคัดกรองมาอย่างดีแล้วถูกปล่อยลงสู่แหล่งน้ำเนี่ย ซึ่งน้ำที่ใช้มาแล้วมันก็ต้องปนเปื้อนสารต่างๆบ้างเนาะมันก็ต้องมีบ้างอะมันก็ทำให้แหล่งน้ำนั้นสกปรกแล้วก็ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำรวมถึงการทิ้งขยะแล้วก็สิ่งของต่างๆลงสู่แหล่งน้ำโดยตรงก็ก่อให้เกิดมลพิษทางน้ำเช่นกันซึ่งเป็นภาวะของน้ำที่มีสารมลพิษปนเปื้อนในระดับที่ทำให้คุณภาพน้ำนั้นเปลี่ยนไปจนมนุษย์และสิ่งมีชีวิตไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ถ้าน้ำเสียเราจะ เกิดอะไรขึ้น
เดสมอลเล่หรือเปล่า
เรา
ตายตายตาย
ถูกค่ะเราตายเลยเราก็จะขาดแคลนน้ำไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำอาบเรา
เอาเดสมอลเล่เลย
วาย
ตายเลยนะคะตอบเวอร์มาก
เนาะ
แรงอ่ะ
แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลแค่มนุษย์เราเนาะสัตว์อื่นๆบนโลกโลกนี้สัตว์สวยงามกุ้งม้าวัวควายทุกคนใช้น้ำหมดสัตว์พวกนั้นก็ต้องเจอปัญหาเหมือนกับเรา
แรงเกิน ใช่
กินไม่ได้ดื่มไม่ได้อยู่ไม่ได้ซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับมลพิษทางน้ำเพราะหากน้ำเสียเนี่ยทำให้ปริมาณออกซิเจนในน้ำลดลงจนก่อให้เกิดการสะสมของสารมลพิษในโซ่อาหารจากการปนเปื้อนของโลหะหนักแล้วก็สารฆ่าแมลงหรือมลพิษต่างๆที่มันปนเปื้อนอยู่ในน้ำก่อนหน้านั้นโอเคนี่ก็เป็น
เนี่ยค่ะ
อืม
เนื้อหาทั้งหมดที่ฉันต้องพูดเนาะค่าตัวฉันมีแค่นี้หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับ
ต่อมาก็คือแล้วมันมาจากไหนอะครับพี่อยากรู้จังเลยอะ
ทางน้ำใช่ตอบ ถูกต้องมันก็ต้องมีแหล่ง
อ่ะ my turn my turn my turn
ที่มา
เดี๋ยวสิยังไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้ถามเลยยังไม่ถามเลย
ได้เวลาของดาราสาวแล้ว อ้าวอีสัตว์
หยาบคาย
นิดนึงแล้วทำไมน้ำถึงเสียฮะอยากรู้มากเลยฮะพี่คนไหนบอกหนูได้บ้างอะ
อยากรู้อยากรู้
มนุษย์เนี่ยค่ะ
อยากรู้จังเลย
อุ้ย
อยากรู้จังเลย
ฮัลโหลฮัลโหลได้เวลาของดาราตัวท็อปมาแล้วค่ะ
มีเสียงซาวใช่ไหม
โอ้ my god กูจะบ้า
ทุ่มมึงทุ่ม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 
My turn my turn my turn โอเคหัวข้อต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับแหล่งที่มาของน้ำเสีย ถ้าพูดถึงแหล่งที่มาของน้ำเสียทุกคนจะนึกถึงอะไรกันบ้างอะให้ตอบ
โรงงานค่ะ
ให้ตอบ
ออมอ
อ่ะโรง
มนุษย์นี่แหละค่ะ
ลออลอ
ถูกอ่ะทำถูก
อ๋อเหรออะอะไรนะอะไรนะ
อุ๊ย
อลออลอ
อร อร อ่ะฟังพร้อมฟังกันหรือยังคะได้เวลาของดาราสาวแล้ว
ไม่พร้อม
เออแล้วแต่ก็แหล่งที่มาของน้ำเสียนะคะจริงๆที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4หัวข้อด้วยกันหนึ่งเลยจากที่ไหนจากธรรมชาติคือน้ำเสียที่มันเกิดจากธรรมชาติเนี่ยมันเกิดจากจุลินทรีย์เนี่ยที่เขาย่อยสลายซากพืชสัตว์และสารอินทรีย์ทำให้ปริมาณของออกซิเจนในน้ำเนี่ยมันลดลงต่อมาอย่างที่สองคิดว่าเกิดจากอะไรน้ำเสีย
โรงงานโรงงาน
โรงงานอ่ะก็ใช่แต่ว่าอย่าเพิ่งข้ามไปอันนี้ก็คืออยู่
มนุษย์มนุษย์
อ้าว
ใช่ ก็คือจากชุมชนนะคะน้ำเสียที่มาจากชุมชนเนี่ยก็คือมาจากแหล่งที่พักอาศัยร้านอาหารตลาดโรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลนะคะน้ำที่ไม่ได้บำบัดเนี่ยเขาจะมีสารอินทรีย์สารเคมีแล้วก็เชื้อโรคต่างๆเลยที่ทำให้แหล่งน้ำเนี่ยเขาแบบเน่าเสียแล้วก็รวมถึงขยะมูลฝอยที่ถูกทิ้งลงน้ำด้วยผ่านไปแล้วสองข้อต่อมาข้อที่สามมาจากไหนข้อนี้ทุกคนพูดกันบ่อยมากเยี่ยโรงงาน
โรงงานได้ยัง โรงงานได้ยังโรงงานได้ยัง
industry นะคะหรือว่าจากโรงงานอุตสาหกรรมน้ำทิ้งที่เขามาจากกระบวนการการผลิตเนี่ยอาจจะมีพวกแบบมลพิษพวกแบบสารเคมีโลหะหนักแล้วพวกรวมถึงพวกแบบว่าคราบน้ำมันซึ่งเขาเนี่ยจะสะสมในสิ่งมีชีวิตแล้วก็ถ่ายทอดผ่านทางโซ่อาหารหากเป็นอุตสาหกรรมการอาหารนะคะน้ำทิ้งจะมีสารอินทรีย์ที่สูงมากๆทำให้เกิดน้ำเน่าเสียแล้วก็มีกลิ่นที่แบบเหม็นไม่น่าดมนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยต่อมาข้อสุดท้ายนะคะคิดว่ามาจากไหนกันน้ำเสียอ่ะให้
ไม่รู้คนอื่นรู้ป่ะ
ไม่รู้
มีใบ้ไหมคะมีใบ้ไหมคะใบ้หน่อย
ทำไมไม่รู้
ใบใบหน่อยใบหน่อย
ขอช้อยขอช้อย
ไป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 
ฟาร์มตอบไม่ได้พี่ให้ศูนย์
อุ้ย
อุ๊ย
กลัวกลัวกลัว
ฟาร์มผมค่ะฟาร์มผมผมยาว
ฮะ
เฮเดหรือเปล่าคะพี่เฮเด
เออเฮเดเฮเดเล่นเฮเดเยอะเกิน
ได้เวลาเฉลยนะคะจากเกษตรกรแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ของเราก็คือสระแก้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นก็มีเกษตรกรเยอะแบบว่าปลูกไร่อ้อยทำนาเนาะการใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยการใช้สารกำจัดศัตรูพืชเนี่ยจะทำให้สารเคมีเขาตกค้างแล้วก็ชะล้างลงแหล่งน้ำนะคะขณะที่น้ำเนี่ยเขาแบบออกจากฟาร์มเลี้ยงสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีสารอินทรีย์แล้วก็เชื้อโรคปนเปื้อนทำให้น้ำเสียแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะคะการสรุปแหล่งที่มาของน้ำเสียก็มีทั้งหมด4ข้อด้วยกันขอทวนอีกรอบมีอะไรบ้างจากไหน
อุ้ย
จากไหนบ้าง
เฮเดเฮเด
จากโรงงานอุตสาหกรรมค่ะจากโรงงานอุตสาหกรรม
ถูกต้องค่ะ
แล้วจากข้อสุดท้ายด้วยค่ะฟาร์มสัตว์
นักเรียนดีเด่นเวอร์
อะไรดี อุ๊ย
อะไรอีกอะไร
อุ้ย
หนู
อีก
เออ
ไลชนะ
ขอ
ตั้งใจ
มากเลยนะ
จากธรรมชาติจากธรรมชาติ
เรียนอ่ะ ทำไมตั้ง
ถูกต้องแล้วค่ะขออีกข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายใครตอบนางสาวนิรดารัตนแก้วข้อสุดท้ายคืออะไรคะ
จากธรรมชาติ
มาจากอลฮะมาจากอล
<laughs>
มันเน่าหมดแล้ว
หมายถึงไอ้บ่อน้ำสามเหลี่ยมตรงกลางโรงเรียนอะนะ
แม่ เออมันสามเหลี่ยมแล้ววะ
ไม่เออบ่อน้ำออลอมันเป็นสามเหลี่ยมนะ
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
ไม่
ก็จริง
เบอร์มิวด้าเอ้า
เชื่อหรอก
เอาจริงๆไปเดินดูก็ได้พวกเนี้ยเคยเห็นมีปลาตายด้วย
เชื่อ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 
อ้าว
อุ้ย
อุ๊ย
มันจมน้ำเปล่ามันจมน้
อันนี้คืออลค่าสัตว์ชีวิตนะ
เออมันน่าจะจมน้ำมันน่าจะจมน้ำมันก็เลยตาย
ไม่คือมันเป็นปางเลยจมน้ำได้ไง
แป๊บนะปลาจมน้ำตายคืออะไรอ่ะ
เออเอาเหอะ
เมื่อกี้น้องแมงปอตอบถูกไหม
ถูกต้องนะคะ
มาจากออรอเหรอ
ชุมชนนะ community community ด้วย
community นะคะ
เออ community ออรอ
ต่อไปนะคะก็คือเป็นอีกข้อที่หนึ่งที่สงสัยมากนะคะดัชนีที่ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำคืออะไรวะ
มามามา
เออ
มาเจอกับคนที่ค่าตัวแพงที่สุดในนี้อ่ะเริ่มเลยนะ
คืออะไร ใจ
คือในการตรวจสอบคุณภาพน้ำเนี่ยมันมีดัชนีที่ใช้ในการตรวจสอบคุณภาพน้ำก็คือในการตรวจสอบคุณภาพน้ำเนี่ยมีที่บ่งบอกหลายอย่างเลยคือสีความเป็นกรดเบส DO BOD ปริมาณสารโลหะสารฆ่าแมลงสารกัมมันตรังสีปริมาณแบคทีเรียฟีคอลโคลิฟอร์มนะคะหลักเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้ตรวจสอบคุณภาพน้ำในเบื้องต้นโดยทั่วไปอ่ะคือการหาค่า DO
ดีโอที่เป็นการ์ตูนหรือเปล่า
DO ไม่ใช่นั่นคืออะไรนั่นนีโม่หรือเปล่า
นี่ ไม่ดีโดปะ
โอ้ย อ้าว
ดีโด
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ขอโทษครับ
อ้าวมันคือมันหมายถึงปริมาณ
นะฮะ
O2 ออกซิเจนเนี่ยที่ละลายในน้ำซึ่งได้มาจากบรรยากาศและการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชปริมาณ O2 ละลายในน้ำเนี่ยจะแปรผกผันกับอุณหภูมิและความเข้มข้นของแร่ธาตุที่ละลายในน้ำ ถ้าอุณหภูมิของน้ำและความเข้มข้นของแร่ธาตุในน้ำสูงอ่ะจะทำให้ O2 ละลายน้ำไม่น้อยลง น้ำในธรรมชาติทั่วไปมีค่า DO ประมาณ 5-7 มิลลิกรัมต่อลิตรเนี่ยถ้าค่า DO ต่ำกว่า 3 มิลลิกรัมต่อลิตรอ่ะจัดว่าน้ำในแหล่งน้ำนั่นอ่ะเน่าเสียซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้บ่อสามเหลี่ยมที่โรงเรียนเราอ่ะมันเน่าเสียหรือเปล่า
น่าจะเน่านะว่ามันขุ่นใช้ได้เลยนะ
<chuckles>
มาต่อมันแล้วก็มันมีอีกค่านึงคือ BOD Biochemical Oxygen Demand ตามมาตรฐานสากลจะวัดค่า BOD ภายใน 5 วันที่อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส จึงเรียกว่า BOD 5 ถ้าแหล่งน้ำยิ่งมีค่า BOD สูง แสดงว่าความสะอาดของน้ำยิ่งลดลง ก็ประมาณนี้แหละ
ก็คือง่ายๆคือยิ่งเยอะยิ่งไม่สะอาดว่างั้น
เดี๋ยว ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
งั้นเราแบบเราไปหัวข้อต่อไปเลยปะเอาเลยไหม
ไป หัวข้อต่อไป
คือ
คือตอนเนี้ยรู้สึกแบบข้อมูลมันอัดแน่นมากเลยตอนเนี้ย <laughs> รู้สึกแบบวิชาการเต็มหัวเลยเพราะงั้นหัวข้อต่อไปนะทุกคนก็คือปัญหาการขาดแคลนน้ำนี่ซึ่ง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันเนี้ย กูจะมาบอกว่าปัญหาการขาดแคลนน้ำเนี่ยมันมีอยู่5สาเหตุ สาเหตุแรกลองทายดูคืออะไร
อะไรอ่ะเออโลกร้อนโลกร้อน
เออเออโลกร้อน
เป็น เออเออเออใช้ได้ใช้ได้แต่ว่า
เย่เย่
หัวข้อแรกที่จะมาพูดเนาะก็คือการตัดไม้ทำลายป่านั่นเองมันก็เป็นการทำลายแหล่งต้นน้ำลำธารเหมือนกันก็คนในปัจจุบันเนาะเขาตัดไม้ทำลายป่ากันเยอะมากมันก็นั่นแหละมันเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ขาดแคลนน้ำใช่ ต่อไปก็อันที่สองนี่อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบขุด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 ลองทายดูขุดอะไรขุดอะไร
ขุดดิน
ขุดอะไร
ขุดน้ำบาดาล
ขุดดินขุดดิน ขุดขุดเออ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 
ขุดน้ำบาดาลขุดอะไรวะไม่รู้พูดตามเพื่อน
ขุดขุด <laughs> ขุดขุดขุดก็คืออันที่สองเนาะก็คือการขุดเจาะน้ำใต้ดินนั่นเองเออ ขึ้นมาเนี่ยเพื่อใช้ในปริมาณมากซึ่งมันจะทำให้แหล่งน้ำผิวดินเนี่ยเกิดการแห้งนั่นเองเออ ต่อมาเนาะหัวข้อที่สามก็คืออันนี้ใกล้ตัวสุดๆเลยใกล้ตัวมากคือเหมือนอันที่นโมพูดไป
เออ อรอรออรออรอ
เออ
ชุมชนชุมชนชุมชน
no no no
คน community
Industry
ใช่ก็คือมันมาจากปัญหามลพิษทางน้ำเนาะมันก็เกิดจากการปล่อยน้ำเสียจากชุมชนนั่นเอง
โอ้
เก่งมาก
เออนี่ไงอรอ
เก่ง มากใช่มันก็คือเกิดจากการปล่อยน้ำเสียจากชุมชนเนาะโรงงานอุตสาหกรรมการเกษตรอะไรเงี้ยแล้วก็ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ด้วยก็คือมาจากของนโมแหละเออที่นโมพูดไปใช่
มาจากนะโมเหรอ
เออไม่
หมายถึงหมายถึงว่าไอ้น้ำโมมันทำน้ำเน่าเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงมาจากหัวข้อที่นโมพูดเออเออโอเคมาหัวข้อที่สี่ละหัวข้อที่สี่อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างเขื่อนกักเก็บกักเอ่อขอโทษครับกักเก็บน้ำใช่ซึ่งการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำเนาะจากประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยที่ตั้งอยู่ต้นแม่น้ำทำให้ประเทศที่ตั้งอยู่ปลายแม่น้ำเนี่ยเกิดการขาดแคลนนั่นเองเอออืมต่อไปเนี่ยอาจจะเชิงวิชาการนิดนึงหัวข้อที่ห้า ก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญมีใครรู้จักปะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ็นโย
อ่า
คืออะไรวะ
เอ็นโย
อ่า
วันนี้จะมาพูดถึงปรากฏการณ์เอลนีโญนี่คิดว่าแบบหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแต่บางคนอาจจะแบบไม่เคยได้ยินเนาะซึ่งอันนี้จะแบบวิชาการนิดนึงนะ ก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเหนือบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ ทำให้เกิดความกดอากาศสูงเหนือแปซิฟิกตะวันตก เกิดลมพัดย้อนกลับจากแปซิฟิกตะวันตกไปยังแปซิฟิกตะวันออกมีผลทำให้บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ออสเตรเลียตอนเหนือเนี่ยเกิดความแห้งแล้งนั่นเองก็เลยทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำอืมประมาณนี้ครับ มีห้าหัวข้อใช่
เพื่อนแล้วเพื่อนรู้ไหมว่ามันต้องแก้ยังไง
เราต้องช่วยกันทำความสะอาดเราจะไม่ทิ้งมั่วซั่ว
ถูกต้อง
หรอ
โอ้
มีอย่างอื่นอีกไหมวันนี้
อืม
เราต้องมีจิตสำนึกด้วย
เดี๋ยวตรา ใช่ต้องปลูกจิตสำนึกค่ะเดี๋ยวนี้ไตรจะเป็น angel ลงมาชี้ทางสว่างให้เหล่ามนุษยชาติเอง
เย้
เราจะมา
โอ้โห
เราจะมาถวายดวงใจค่ะซาซาเกโว
พร้อมร้องนะ
เขาเรียกว่าอีกฝั่งของมหาสมุทรคือสารภาพ
คือที่เพื่อนพูดมากูเข้าใจหมดเลย
ปรับปรุงพฤติกรรมการใช้น้ำต้องหาวิธีในการปรับปรุงลดการใช้น้ำที่ไม่จำเป็นปิดน้ำลงช่วยกันประหยัดน้ำเก็บน้ำฝนฝนที่ตกบริเวณบ้านหรืออาคารอะไรอย่างนี้ลดการสูญเสียน้ำซ่อมแซมระบบท่อและประปาเพื่อลดการรั่วไหลหรือการสูญเสียน้ำท่อแตกต้องซ่อมแซมต้องดูแลเลือกใช้เครื่องมือที่การใช้น้ำอย่างประหยัดซักผ้าหรือเครื่องล้างจานที่มีโหมดประหยัดน้ำสร้างการตระหนักรู้ในสังคมเกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์น้ำผ่านการศึกษาและการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการประหยัดน้ำและวิธีใช้น้ำให้เหมาะสมร่วมกิจกรรมอนุรักษ์น้ำเข้าร่วมกิจกรรมการทำความสะอาดแหล่งน้ำในชุมชนการปลูกต้นไม้เพื่อรักษาระดับน้ำในแม่น้ำส่งเสริมนโยบายการอนุรักษ์น้ำเช่นสนับสนุนนโยบายท้องถิ่นและรัฐบาลที่ส่งเสริมการอนุรักษ์น้ำก็ประมาณนี้มันเป็นทรัพยากรที่เราใช้ร่วมกันเราก็ต้องช่วยกันรักษาเออ
อ่า อ๋อ ถูกต้อง
ได้จ้า
แล้วก็สามัคคี
ครับผม
เออจะว่าไป น้ำฝนเดี๋ยวนี้ยังใช้ได้อยู่ปะ
ก็กึ่งกึ่งว่ะ
บ้านคุณตาคุณยายก็ยังใช้เออมันตุ่มอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันอาบได้ตอนนี้น่าจะตาย
น่าต้องพิจารณาแล้ว
อันนี้งานชีวะเราเสร็จครบยัง
ไม่แต่ว่า ครับผม
อันนี้เราพูดกันครบแล้วใช่ปะ
ครบละ
เออ